สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ มาพร้อมเมนูเด็ดอีกเช่นเคยครับเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าอร่อยมากๆครับ เมนูมื้อนี้เป็นกับข้าวก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นกับแกล้มนี่สิดีคักดีแฮงครับ มื้อนี้นำเสนออาหารทะเลครับหรือว่าซีฟู้ดครับ หอยแมลงภู่หอยแมลงภู่อบครับ อบหม้อแกงบ้านเฮานี่แหละครับง่ายๆ ตามมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนในการทำครับอันดับแรกแห้งมาในล้างหอยให้สะอาดสะอ้านครับล้างครับล้างล้างให้สะอาดครับ ต่อมาก็เตรียมอุปกรณ์ในการอบก็คือหม้อแกงบ้านเรานี่แหละครับ ใส่โหระพาลงไปครับ ทุบบักพริกลงไปทุบหอมแดงลงไปครับ โหระพามีหลายใส่หลายครับเพื่อดับกลิ่นคาวของหอยครับ ต่อมาก็นำหอยที่ล้างนะใส่ลงไปครับ พอใส่หอยเสร็จก็ปิดฝาครับ ยกไปตั้งไฟครับ ตั้งเตาเป็นว่าเป็นตั้งไฟ ตั้งเตาแล้วก็เปิดไฟครับอบทิ้งไว้ ในระหว่างที่รอหอยสุกเข้ามาตำน้ำจิ้มกันครับ ใส่พริกขี้หนูสวนเข้าไปครับกับกระเทียม ถ้ามีรากผักชีหรือขิงแก่ก็จะดีมากๆครับถ้าบ่มีก็ใส่สองอย่างเลยครับตำให้แหลกครับ
เล่นเล่นกันนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันดังนั้นไม่ยิงต่างหากไม่เคย ต่อ
อันมันอยู่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ
แมนยูอันดับเจ็ดตอนเนี้ย
เออ
นิวคาสเซิลอันดับที่ยี่สิบเนาะ ทีมอื่นเรายิงโอ้สามศูนย์สี่ศูนย์ทั้งหมดอ่ะ นิวอ่ะ มันตกแน่ๆ
ต่อมาก็คือการปรุงน้ำจิ้มครับ ใส่ผงชูรสเข้าไปครับน้ำตาล น้ำมะนาวครับน้ำปลา มักรสชาติใดก็ปรุงเอาครับมักหวานน้ำก็ใส่น้ำตาลหลายๆมักเปรี้ยวน้ำหนาก็ใส่น้ำมะนาวเยอะๆครับ แต่แต่มักไผมักมันครับ
แม่น้ำหนึ่งเพื่อไทยต้องต้องตั้งหนึ่งต้องหนึ่งสาม
นับต่อมาก็มา กลับ กลับหอยทั้งเทิงลงข้างใต้ครับ จิกจิกจังละให้มันปีนลงข้างใต้ ปิดฝาทิ้งไว้จักคราวหนึ่งก็เป็นอันใช้ได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นจั่งใดน่ากินบ่ครับ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีหอยแมลงภู่อบครับ ทอดมันปลา แล้วก็ปลาทอดครับ ปลาตากแห้งทอดครับ มากินข้าวนำกันครับผม เออนั่นแหละ กินข้าวไข่ มาพี่บีกินข้าว ข้าว มากินข้าว
อุ้ยทอดมันโอ้น้ำจิ้ม
ขอบพระคุณที่รับชมครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ